ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้อง Panda พารวยอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ3ฮานอย วันที่ 16 มีนาคมนะครับ มาเริ่มกันเลยครับฮานอยพิเศษนะครับ น้องแพนด้าเล็งให้เด่น 1 กับ 2 เลขวินแล้วก็เลขดับ 59 นะครับจับชุดเน้นๆ 1 0 1 6 1 7 2 6 2 7 นะครับ ระวังเบิ้ลไว้ด้วยครับ 1 1 2 2ไม่ต้องถามว่าย้อนหลังเข้าไหมนะครับเมื่อวานไม่เข้าเลยนะครับทั้ง3ฮานอย วานก่อนก็ไม่เข้าเลยนะครับ แต่ก็ลองดูครับไม่แน่ครับมันก็มีโอกาส เข้าได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเลขเยอะเราเล่นเลขน้อยตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูฮานอยพิเศษต่อเลยครับ ฮานอยต่อกันเลยนะครับฮานอย VIP วันที่ 16 มีนาคมนะครับ เด่นนะครับน้องแพนด้าเลขที่ 2 กับ 4 เลขวิน 5 ตัวนะครับ เลขดับ 3 กับ 7 แล้วก็ ชุด 2 ตัวเน้นๆนะครับ 2 3 2 5 2 9 4 3 4 5 แล้วก็ระวังเบิ้ล 2 2 4 4 นะครับสำหรับฮานอย VIP น้องแพนด้าจัดมาให้แล้วนะครับต่อไปอีกฮานอยหนึ่งก็คือฮานอยปกติไปดูกันเลยครับ ครับฮานอยปกติมาแล้วครับวันที่ 16 มีนาคมนะครับ น้องแพนด้า เล็งไปที่เด่น 78 แล้วก็เลขวินนะครับที่จะนำมาจับนะครับ ส่วนเลขดับก็คือ 36 เน้นๆแล้วครับน้องแพนด้าไม่มองมาแล้วครับ 71 74 78 81 84 นะครับ สำหรับฮานอยปกตินะครับวันที่ 16 มีนาคมครับ ไม่ถูก 2-3 วันระวังนะครับไม่แน่อาจจะมาได้นะครับวันนี้ยังไงก็ฝากติดตามน้องแพนด้าต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ